ตอนนี้ผมอยู่บ้านหนองนะครับ ซึ่งเป็น จุดที่น้ำโขงล้นตลิ่งนะครับผม โอ้ทรายบริซื้อยากเลยตัวนี้
มาเอง
นี่นะครับ
โอ้ตรงนั้นเป็นวังน้ำวน
โอ้เบิ้งไงนะ นะมันข่อยว่าสีลงไปมองนั่นน่ะนะ
ตรงนี้เขาย่างไปได้
เป็น เขื่อนเขื่อนกั้นแม่น้ำโขงนะครับ แต่ว่า อ่าน้ำน้ำมันล้นตลิ่ง วันนี้ผมอยู่ บ้าน บ้านหนองนะครับผม มาตามรอยน้ำครับโอ้ เนี่ยครับขี้ตม <laughs> ขี้ตมที่มันมาน้ำน้ำนะครับ ซ้ายนี่บ่ต้องซื้อเลยครับ <laughs> มันมาน้ำน้ำนี่ โอ้ โอ้โอ้โอ้เกือบขาดซะเนาะ ตอนนี้พามา ตอนนี้ผมอยู่ เขื่อนกั้นน้ำนะครับเขื่อนกั้นน้ำแม่น้ำโขงนะครับเนี่ยครับระยะทางประมาณห้าร้อยเมตรนะครับ
มันตกปุ๊บมันติดคอย เราต้องรอก่อน ต้องต้อง คือต่อไปต้องรออยู่ประมาณเท่าไหร่ ผมไม่ได้มันสามารถผมไม่ถึง
เวิร์นน้ำ น้ำไปหมุนอยู่ตรงนั้นนะครับ
ครับครับมันมันจะแกนนี้ผมครับแล้วก็ถ้าภาพติดตามแบบ รอเวลา เพื่อดู ครับถ้านั่นกับนี้คือมาอย่างนี้แบบ โอเคครับผมครับผมไปเบิ่งมาอีกรอบนึงก็ได้
ขอนไม้ลอยลอยมาน้ำน้ำนะครับ ถ้าเป็นแถว แถวบ้านเวียงคุกนะครับเพิ่นเห็นขอนไม้ลอยมาสินี่เพิ่นจะ เอาเรือ